ดาวหาง ได้เห็นกับตา อีวิ ขนลุกกูขน
อธิษฐาน นี่อะไรอ่ะ สะเก็ดดาวตก ขนลุกเลยอ่ะ
คลิปวิดีโอและภาพถ่ายที่เราตรวจสอบนะครับพบว่า มีปรากฏการณ์คล้ายๆกับลูกไฟสีเขียวนะครับที่ปรากฏบนท้องฟ้าซึ่งสามารถเห็นได้หลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นทางภาคกลางก็ดีนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับได้หลายจังหวัดเลยไม่ว่าจะเป็นทางกรุงเทพมหานครนะครับที่ หรือว่าเขตทางภาคอีสานก็ดีนะครับรวมไปถึงจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆกับชายแดนก็ดีนะครับซึ่ง ที่มีการพบเห็นที่ระดับความสูงแบบนั้นเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นดาวตกนะครับที่เรียกว่าเป็นดาวตกชนิดระเบิดเนื่องจากว่ามีผู้พบเห็นเนี่ยนะครับ ตัวดาวตกเนี่ยที่มีลักษณะเป็นลูกไฟสีเขียวมีความสว่างค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เห็นกันในระยะเวลาประมาณถึง10วินาทีด้วยกันนะครับซึ่งเห็นได้บริเวณค่อนข้างกว้างนะครับซึ่งดาวตกพวกนี้นะครับก็จะเกิดจากการเสียดสีในชั้นบรรยากาศเนี่ยที่ระดับความสูงประมาณ 80 ถึง 120 กิโลเมตรนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยสีของ ดาวตกเองเนี่ยนะครับที่เราเห็นเป็นสีเขียวเนี่ยก็น่าจะมีธาตุองค์ประกอบทางเคมีประเภทเป็นแมกนีเซียมนะครับแล้วก็ ดาวตกต่างๆเนี่ยเราสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากฝนดาวตกเพอร์เซอิดหรือว่าฝนดาวตกวันแม่นะครับซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 17 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 24 สิงหาคมนะครับซึ่งช่วงที่จะเกิดปรากฏการณ์ฝนดาวตกที่มีอัตราการตกค่อนข้างสูงเนี่ยนะครับก็คือประมาณ 100 ดวงต่อชั่วโมงเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในคืนวันที่ 12 ถึง 13 สิงหาคมนะครับซึ่ง จากข้อมูลในอดีตนะครับประมาณปี 2563 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีผู้พบเห็นลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันในช่วงที่จะมีปรากฏการณ์ฝนดาวตกเพอร์ซิอิดก็จะเป็นเหมือนกับลูกไฟลักษณะสีเขียวที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้านะครับซึ่งจากข้อมูลต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะสรุปได้นะครับว่าเป็นฝนดาวตก เพอร์ซิอิดนะครับแล้วก็เป็นดาวตกชนิดระเบิดหรือว่าเป็นลักษณะของ Bolide นั่นเองครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ